พบกับอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel ที่ปรึกษาทางธุรกิจด้วยจิตสัมผัส คำทำนายดวงคนเกิดปีวอกประจำปี 2566 ดวงชะตาของคนเกิดปีวอกโดยทั่วไป ช่วงนี้จังหวะชีวิตก้าวเดินที่ผกผันจากร้ายจะกลับกลายเป็นดีขึ้น เป็นปีที่มีการเริ่มต้นใหม่ผ่อนคลายจากปัญหาต่างๆที่เคยยุ่งเหยิงวุ่นวายสับสนทรมานทรกรรมความทุกข์ระทมทั้งกายและจิตใจเสียทีใครที่ผ่านปัญหาต่างๆมาได้ในปีก่อนๆถือว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งและเฮงเลยทีเดียวซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมและเตรียมใจเป็นอย่างดีเพื่อที่จะรับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้ปัญหาหรือความผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลยก็เป็นไปได้เพราะว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ดังนั้นหลายๆอย่างในปีนี้เริ่มพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นความอึดอัดคลี่คลายแรงบีบคั้นต่างๆที่สะสมอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นเวลาปีๆก็ค่อยๆที่จะปลอดโปร่งโล่งในอารมณ์กันมากขึ้นสภาพการที่เคยมีเหตุการณ์ตึงเครียดต่างๆมาบีบรัดในธุรกิจไม่ว่าจะเกิดจากคู่แข่งลูกค้าเจ้านายก็ค่อยๆผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดจากที่เคยมีการปะทะกันทั้งวาจาและอารมณ์ทั้งทางกฎหมายถึงขั้นฟ้องร้องกันก็มีในบางกรณี ก็สามารถที่จะลดแรงปะทะแรงกระแทกนั้นได้ที่มี ลง ทำให้มีโอกาสเกิดการประนีประนอมการยอมความซึ่งกันและกันจนสามารถเจรจามองหน้ากันได้ดีขึ้นและมีคนให้ความช่วยเหลือเจือจุนผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูมากกว่าเป็นตะกอน ดังนั้นเมื่อยามดวงตกมักจะมีเคราะห์ซ้ำ เติมจนหาทางออกไม่ได้แต่ในทางกลับกันเมื่อทิศทางดวงมันเริ่มดีขึ้นอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นไปหมดทำอะไรก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือ เมื่อจังหวะชีวิตก้าวผ่านสิ่งต่างๆที่มันบีบรัดมานาน เราก็จะค่อยๆดีขึ้นเริ่มเห็นหนทางในการแก้ปัญหายามที่ปรึกษาหารือก็จะได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากคนที่มีความรู้ชี้แนะในทางที่ดีทำให้เราสามารถมีโอกาสต่อสู้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย งานธุรกิจส่วนตัวมีโอกาส ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่าทวีคูณส่วนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับคนที่มีงานประจำข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือคนที่กินเงินเดือนความกดดันต่างๆที่เคยมีอยู่ในปีที่แล้วไม่ว่าจะเกิดจากเจ้านายบีบรัดหรือเกิดจากบริวารลูกน้องไม่ให้ความร่วมมือจากเพื่อนในที่ทำงาน คอยกีดกันกลั่นแกล้งอิจฉาริษยาก็จะเริ่มเบาบางลงและผ่อนคลายกลายเป็นทุกฝ่ายให้ความช่วยเหลือเราทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ยแต่ว่างานเราจะออกมาดีผู้ใหญ่หรือเจ้านายเริ่มมองเห็นฝีมือเริ่มเป็นที่ยอมรับและได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผลงานดูโดดเด่น ก็จะมีโอกาสเปลี่ยนงาน ในทางที่ดีและมีโอกาสได้รายได้ โดยที่เราคาดไม่ถึงเนื่องจากความสามารถของเราโดยตรง ในเรื่องด้านการเงินและโชคลาภ ชาวปีวอกจะเริ่มมีความเบาตัวขึ้นจากภาระหนี้สินและความหนักหน่วงช่วงปีขาลที่เป็นปีชงทำให้มีความคล่องตัวด้านการเงิน สำหรับคนที่ไม่ต้องแบกภาระอะไรหรือไม่เสี่ยงอะไรมากจนเกินไป ก็จะสบายขึ้น สำหรับใครที่ลงทุนไปก็จะได้ ผลตอบแทนกลับมา คนไหนที่มีลูกหนี้ลูกหนี้ก็จะนำเงินมาคืนเขา ให้ได้รับ ไม่น้อยก็มากดังนั้นให้เราสบายใจ ดังนั้น เมื่อเรามีเงิน เราควรจะประมาทในชีวิตรู้จักการวางแผนอดออมเก็บ แล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปลงทุนต่อก็จะทำให้เราได้ผลงอกเงยเพราะว่าพอความรู้สึกเราเนี่ยมันปลอดโปร่งโล่งใจรายรับก็จะมากขึ้นที่ได้ลงทุนลงแรงไปก็จะออกดอกออกผลให้ชื่นใจเรื่องลาภลอยก็อาจจะพอมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆให้พอดีใจบ้างจะหวังรวยหุ้นรวยหวย ก็จะมี เล็กๆน้อยๆที่บอกอย่าไปทุ่มเทมากนะพวกนี้ส่วนใหญ่จะได้มาจากงานซะเป็นหลักยังไงก็ตอนนี้คิดไว้เสมอว่าจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดดังนั้นอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าให้ลองหาอาชีพเสริมหรือแหล่งเงินจากหลายๆแหล่งก็จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาหลายๆทางครับความรักของคนเกิดปีวอก ช่วงที่ผ่านมาเป็นปีชงก็ทำให้เกิดความหงุดหงิดในอารมณ์กันได้ง่ายเวลาพูดจาคู่ครองก็จะมีการกระแทกกระทั้นกระทบกระทั่งทำให้มีปัญหาได้เกิดความวุ่นวายใจที่ไม่เข้าใจกันอยู่ไม่เว้นแต่ละวันส่งผลให้อารมณ์โรแมนติก หรือความสดชื่นบรรยากาศในครอบครัวมันต่ำลงจนถึงขั้นขัดแย้งได้พอในปีนี้ทุกๆอย่างเริ่มเบาลงทั้งอารมณ์ความเครียดการเห็นอกเห็นใจ ค่อยๆเข้าอกเข้าใจกันความสดชื่นก็ค่อยๆย่างก้าวเข้ามาแทนที่ความหมางเมินทำให้ทุกอย่างมันเริ่มจะดูดีไปหมด จากที่เคยพูดไม่มีเยื่อใยก็จะกลายเป็นพูด หวานใส่กันบ้าง แล้วก็ทำอะไรก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ใครที่เป็นโสดมีโอกาสจะเจอคู่ที่แท้จริงส่วนวัยรุ่นอายุ19ย่าง20ก็ตอนนี้อย่าไปพึ่ง หาแฟนคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนจะดีกว่าเพราะไม่งั้นจะมีปัญหาในเรื่องรักและเรื่องเรียน ส่วนหนุ่มสาวอายุ31ย่าง32เป็นช่วงที่ดีที่สุดในการตัดสินใจที่จะมีคู่ หลังจากที่ต้อง ดูกันคบหากันมานาน ก็จะมีโอกาสได้แต่งงานกันส่วนวัย43ย่าง44และ55ย่าง16ต้องถนอมน้ำใจกันไว้ให้มากๆมิฉะนั้นอาจจะมีมือที่3เข้ามาแทรกกลางได้สุขภาพของคนเกิดปีวอก ช่วงนี้สุขภาพ ก็ดูแข็งแรงผิดหูผิดตากว่าปีที่ผ่านมาโรคเก่าๆหรือโรคที่เรารู้สึกว่ารักษาไม่หายก็จะหายผิดทิ้งชนิดไม่กลับมาให้รำคาญใจการเดินทางไปไหนก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเท่าที่ควรแต่ก็อย่าประมาทอย่างน้อยเราก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการเดินทางเราก็ควรหมั่นตรวจเช็คพาหนะต่างๆก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายป้องกันไปในตัวนะครับ เด็กที่อายุ 7 ขวบย่าง 8 ขวบ ต้องได้รับการดูแลใจใส่อย่างผู้ปกครองมาก เพราะอาจจะมีในเรื่องของเคราะห์ไปไหนมาไหนอาจจะมีพลัดตกหกล้ม ถูกรถเฉี่ยวชนหรือสุขภาพ มีการเจ็บออดแอดแอดงองแงได้ง่ายกว่าเด็กปกตินะครับ แล้วก็ในวัยหนุ่มสาวที่มีอายุ 19 ย่าง 20 นั้นที่เคยมีความเครียดกังวลในเรื่องของการเรียนที่มักจะตกต่ำในช่วงปีขาลที่ผ่านมา จะทำให้ขาดสมาธิในการเรียนโอกาสที่จะเจอเพื่อน ชักชวนไปในทางที่ผิดก็จะเป็นไปได้ง่าย แต่เมื่อมาถึงปีนี้ 2516 ก็จะทำให้เขารู้จักคิดรู้จักไตร่ตรองมากขึ้นทำให้หลาย ๆ อย่างดูดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะเริ่มมองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทำให้ไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็การเรียนก็จะดีขึ้น ทุก ๆ อย่างก็เป็นไปในทางที่ดีครับ สำหรับผู้หญิงปีวอกที่ย่างเข้า เคราะห์ก็คือช่วงอายุ 7 ขวบย่าง 8 ขวบ ก็อย่างที่บอกคือต้องให้ผู้ใหญ่คอยดูแลใจใส่เด็กเป็นพิเศษ เพราะระวังเรื่องของสุขภาพภายในและอุบัติเหตุ แล้วก็ผู้หญิงที่อายุ 31 ย่าง 32 มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน แต่อาจจะยังไม่ได้ดังใจนักต้องอดทนใจเย็นๆอย่าเครียดอย่างหงุดหงิดไปไหนมาไหน ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วก็คุณผู้หญิงที่อายุ 67 ย่าง 68 ควรดูแลใจใส่ในเรื่องสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น หรือ ลูกหลานควร เข้าใจเอาใจใส่เขา เพราะว่าช่วงนี้จะมีเคราะห์ในเรื่องของสุขภาพ มากกว่าปกติ คุณผู้ชายที่ย่างเข้าสู่เคราะห์ก็คือคุณผู้ชายที่อายุ 55 ย่าง 66 จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานต้องแบกรับภาระอย่างต่อเนื่อง ในช่วงปีที่ผ่านมาระวังการขัดแย้งในครอบครัว ทั้งเนื่องจากความเครียดและระวังสุขภาพที่เกิดจากอุบัติเหตุ หรือโรคภัยไข้เจ็บได้ ก็คือต้องให้บุตรหลานเนี่ยคอยเอาใจใส่ให้มากกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสงสัยเกี่ยวเรื่องการทำบุญการสะเดาะเคราะห์หรือการดูดวงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้ แล้วก็ ขอให้ทุกๆ คนเนี่ยมีกายวาจาใจเป็นสารพัดนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางไปไหนขอให้เข้าแคล้วปลอดภัยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ